สวัสดีครับ วันนี้ Secret Order เราจะมาคุยกันเรื่องโปรเจกต์ใหม่ของจอห์นฟาสโลและเดฟฟิโลนีนะครับ จอห์นฟาสโลและเดฟฟิโลนีครับ ทั้งสองมีรายชื่อเป็นผู้อำนวยการสร้างในโปรเจกต์ใหม่ ที่กำลังจะเข้าสู่กระบวนการผลิตในเร็วๆนี้นะครับ ด้วย code name ว่า Ghost Track สิบเจ็ด ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ แต่ก็มีข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก่อนอื่นต้องพูดก่อนว่าเรื่องนี้นะครับถูกเก็บไว้เป็นความลับ ดังนั้นวันนี้เราจะพูดกันในมุมของข่าวลือนะครับ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ครับก็มีความเป็นไปได้ที่ Ghost Track สิบเจ็ด จะเป็นเพียงแค่ชื่อซีซั่นที่ สี่ ของ Mandalorian ที่จอห์นฟาสโลเขียนมานานหลายเดือน ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปใน Mandalorian ซีซั่นก่อนๆนะครับ ก็เคยใช้ code name ว่า Huckleberry มาแล้ว เราย้อนกลับไปที่ปลายปีที่แล้วครับ Bespin Bulletin รายงานเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสอง ว่า ได้ยินเรื่องเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่ ที่กำลังจะเข้าสู่กระบวนการผลิตหลังจาก Skeleton Crew ปิดกอง Lucasfilm ครับก็ซ่อนโปรเจกต์ไว้หลายโปรเจกต์ ซึ่งจอห์นฟาสโลและเดฟฟิโลนีถ่ายทำโปรเจกต์กันเกือบไม่ขาดสายตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เริ่มด้วย Mandalorian ซีซั่นสาม จากนั้นก็ห่างหายไป สอง เดือน และต่อด้วย Ahsoka และ Skeleton Crew เนื่องจากพวกเขาสามารถเก็บ Skeleton Crew ไว้ได้เป็นเวลานานพอๆกับ The Book of Boba Fett ครับ จึงเป็นไปได้ว่าพวกเขายังมีภาคแยกของ Mandalorian ภาคใหม่ ที่กำลังพัฒนาและก็ยังไม่ได้ประกาศ ซึ่ง Bespin Bulletin ครับคาดการณ์ว่าชื่อนี้อาจเป็นชื่อเดียวกับอัลบั้ม Abbey Road ของ The Beatles ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบหก เพลงอยู่ในรายการ แต่จริงๆแล้วก็มี Song Ghost เพลงที่ สิบเจ็ด ชื่อ Her Majesty ซึ่งตัวจอห์นฟาโลเองครับก็เรียกจอร์จลูคัสว่า The Beatles ส่วนเขากับเดฟฟิโลนีก็เป็นเพียงดีเจที่เล่นเพลงของ The Beatles เขายังพยายามให้พอลแมคคาร์ทนีย์กับริงโกสตาร์ปรากฏตัวใน The Jungle Book เวอร์ชันปี สองพันสิบหก ของเขาเองด้วย อันนี้ทุกคนก็ต้องไปตีความกันเองนะครับเกี่ยวกับ Her Majesty ส่วนความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมว่าเขาน่าจะบิวทีม Ghost เพราะว่าตอนนี้ครับอาโซก้ากำลังจะเข้า แล้วเราก็เห็นรายชื่อนักแสดงบางส่วนของอาโซก้าแล้ว ก็จะมีเอสลา มีซาบีน มีเฮรา มีชอปเปอร์ใช่ไหมครับ ผมว่าอาโซก้าน่าจะเป็นเกริ่น และหลังจากอาโซก้าจบนะครับ Star Wars Rebels ฉบับ Live Action เราอาจจะได้เห็น เพราะว่าผมมองว่าไอ้คำว่า Ghost Track สิบเจ็ด เนี่ยครับ น่าจะหมายถึงทีม Ghost ผมรู้สึกว่าวัตถุดิบมันพร้อมแล้วครับ และหลังจากอาโซก้าจบ มันน่าจะเป็นการปูไปสู่ Star Wars Rebels ในฉบับ Live Action ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับเกี่ยวกับ Ghost Track สิบเจ็ด เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลไว้ที่ด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ Secret Order คงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอพลังจงสถิตอยู่กับทุกคนครับ